การกำหนดปีฐาน การกำหนดขอบเขตการประเมิน จำเป็นหรือไม่ แล้วมีหลักการอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
การกำหนดปีฐานและการกำหนดขอบเขตการประเมินนะคะ มีความจำเป็นเป็นอย่างมากเลยค่ะ เนื่องจากว่าตามคู่มือ GPC นะคะ มีการกำหนดให้มีการเลือกปีฐานและขอบเขตการประเมินให้มีความชัดเจน เพื่อที่จะใช้เป็นฐานข้อมูลอ้างอิงในปีปฏิทินนั้นๆ และยังสามารถเปรียบเทียบการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในขอบเขตของตนเองในปีถัดๆไปได้ด้วยนะคะ รวมทั้งอาจจะใช้เป็นการเปรียบเทียบกับเมืองอื่น ๆ ที่มีปีฐานเดียวกันก็ได้ค่ะ การกำหนดปีฐานในการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มีข้อกำหนดก็คือ ปีฐานนั้นจะต้องเป็นปีฐานที่มีความพร้อม แล้วก็สะท้อนสถานการณ์ที่เป็นปกติของเมือง ต้องไม่มีเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดการลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นของกิจกรรมมากเกินปกติ ตัวอย่างเช่นปี 2563 หรือปี 2564 มีสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 เกิดขึ้นนะคะทำให้มีการลดการใช้พลังงาน แล้วก็ขนส่งเป็นอย่างมาก ปริมาณขยะมูลฝอยก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ หากใช้เป็นปีฐานจะทำให้การคาดการณ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอนาคต มีความคลาดเคลื่อนไปได้นะคะ อีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะ ก็คือปีที่จะใช้เป็นปีฐาน จะต้องมีข้อมูลที่ใช้ประเมินก๊าซเรือนกระจกครบถ้วน ในแต่ละภาคส่วนที่กำหนดตามคู่มือการจัดทำข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระดับเมือง ส่วนขอบเขตการประเมินก๊าซเรือนกระจก สามารถที่จะใช้พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดได้เลยนะคะ ส่วนระยะเวลาในการประเมิน เราจะใช้เวลาทั้งหมด 12 เดือนต่อเนื่องตามปีปฏิทินนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมได้เลยค่ะ